ท่านพบกับ นักร้อง หน้ามัน ต้องลงสระอีดิสระอีฮะ แถมเป็นหิต ริท เดอะสตาร์ โอ้โหตบหัวด้วย
เป็นนักร้องที่มันตลกเนี่ย เปิดตัวซะช้าอีกนิดเดียวจะโดดไปเรือลำข้างๆแล้ว
ไปดิ
เอาเฮ้ย ห่วงกันบ้างน้ำ
สงบสุขเลย
มันเชี่ยว
น้ำเชี่ยว
นี่โดดไปคอลอยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
สูงไง
เรียนหมอคิดได้แค่นี้เหรอเนี่ย
เมื่อกี้
พอ
เดี๋ยว
เดี๋ยว ผมจะบอกอะไรบางอย่างนะครับ
โทษนะ คิดเอง หมอไม่ได้คิดกับกู
ไม่เกี่ยว นี่จะบอกอะไรบางอย่างนะครับผมก็จริงๆแล้ว
เสียจังวะ
ผมอยาก ไปสวดมนต์กับทุกคนมากแต่ติดอยู่อย่างหนึ่งคือว่าคือเป็นคนแบบขี้เมาเรือครับผม เมาเรือแบบว่าเฮ้ยการ
ใครเมาเรือไม่ได้เมาเลย
โอ้โหเมื่อกี้กินข้าวอยู่
ไม่ได้เมา
ใช่เปล่า
ไม่ได้เมา จริงๆ
โอ้โห อยากให้ไปดูข้าวที่ริทกินมากครับ คือได้กินแล้วเหรอ
กินแล้ว
อิ่มเชียว
ใช่
ครับ
เมื่อกี้ตอนรอที่ไหนรอในห้องบอก
รอในห้องครับ
ไม่ได้ยืนตากแดดรอใช่ไหม
แล้วแต่มึงคิดเลย ในเมื่อคุณอยากวนกับผมผมก็อยากวนกับคุณบ้าง ผมอยู่ในห้อง ไอเนี่ยสีผิวผมตั้งแต่ธรรมชาติแล้ว
ว่า
เฮ้ยเมื่อกี้ยืนรอป่ะ
ยืนรอ
นึกว่าแบกอะไรอยู่ ผมมันต่ำลงต่ำลง
ทำไมอ่ะ แม่ก็ไม่ต่างกันหรอก
โอ้โห ร้องเพลงไหม
เดี๋ยว เขาให้เรามาร้องเพลงเหรอ
คือ วันนี้ผู้ใหญ่เยอะ ต่อไปเราจะพูดจาแบบว่าคำแบบสุภาพไง
อะไรนะ
คุณฤทธิ์ครับ คุณอยากร้องเพลงกับผมหรือยังครับ
พูด ไม่ว่ะ เฮ้ย เอาไหม
เอาไหม
ฟัง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
พูดตรงเลยนะเห็นแบบอื่นๆไหมเนี่ยเห็นแบบ
รู้แล้วก็บอกแล้วว่ารู้บอกแล้วว่าฤทธิ์เป็นคนแพ้อะไรง่ายๆครับผม
รู้สึกสมองช้าไหม ใช่
โดยเฉพาะยิ่งแพ้ นี่ปูแล้วเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งแพ้ แพ้ โอ้ คิดได้แล้วโทรมาบอกด้วย
มึนอยู่รอนานเพื่อรอข้างในห้องเกือบหลับแล้วนิดเดียวเนี่ย
เมา เหรอเมาเหรอ
เนี่ยเซด้วยเนี่ยนี่ยืนไม่ตรงกันเนี่ย มันเป็นระบบกันคือเป็นระบบ vestibular system ของคนเราเว้ย คือที่ inner ear ของเราเนี่ยหูของเราจะมี3ชั้นใช่ป่ะ inner ear จะเป็นส่วนรับความรู้สึกไว้การอาจจะไม่เข้าใจหรอกเพราะการเรียนมาน้อย ทำหน้างงทำหน้างงก็งงจริงอะดี กูเซจริงด้วย
เอาร้องเพลงก่อน
ร้องเพลงอะไร
เพลงที่ พูดเพราะๆหน่อยพูดเพราะๆหน่อยครับ มีเพลงมาฝากนะครับเป็นเพลงที่เราสองคนแบบว่า
ครับฝากเขาได้ดอกเบี้ยไหมครับ
ปวดประสาทจังวะแล้วบอกเมาเรือ
เมาคนนี้ครับที่เมาเนี่ยครับ ครับ
ร้องเพลง
ร้องเพลงครับ
เพลงนี้
ตอนกูร้องกูต้องครับด้วยไหมครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ไม่ต้องใช่ไหมฮะ
เอาปกติเอาปกติเอาที่มนุษย์เป็น
ครับ งั้นมนุษย์นะครับ เอายังครับ
อ่ะเอาฟัง
ส่งเลยครับการอยากร้องแต่การส่งเลยครับ
เพลงนี้มอบให้กับทุกคนนะครับที่มีความรู้สึกแบบว่า